อ่ะไปดูต่อกันที่อาหารคล้ายๆกับตัวของยาเสริมกำลังแต่ว่าเป็นสมุนไพรไทยอาหารพื้นบ้านไทยเราคุ้นเคยกันอย่างดีเป็นตัวของปมกระเทียมครับแล้วปมกระเทียมตัวนี้ต้องมาจากพื้นที่นี้เลยครับที่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับตอนนี้เขาฮือฮากันมากเพราะว่ามีคนบอกว่ามันมีสรรพคุณที่ช่วยเสริมสร้างด้านพลังอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าพลังที่ว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าราคาของปมกระเทียมตอนนี้ปาเข้าไปกิโลกรัมละ
เออ ค่ะ
หนึ่งแสน บาท
แพงมากหนึ่งแสนบาท
ใคร เออใครอยากซื้ออ่ะลองไปดูนะครับที่น้ำปาดอุตรดิตถ์เขาบอกว่าเป็นขุมพลังอย่างดีสามารถเตะปี๊บดังและเตะได้ไกลด้วย
ช่วงนี้ของธรรมชาตินี่หาทานแล้วดีกว่าพวกยายนะคุณนัทก่อนหน้านี้จำได้ไหมดักแด้หนอนไหม
ฮะ อืม อ่ะ ครับ อืม
ที่มีสรรพคุณเท่ากับไวอาก้า
เออเนี่ยเมื่อสักครู่นี้คนที่เตะเนี่ยเป็นนายอำเภอขออภัยเป็นพ่อเมืองที่อุตรดิตถ์นะครับเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดโชว์ให้ดูว่าปมกระเทียมทานแล้วเตะปี๊บดังและไกลจริงๆเสริมพลัง
ค่ะ ต้องลองพิสูจน์นะคุณนัทสนใจทานไหมคะ
เออ คงไม่จำเป็นนะช่วงนี้ <laughs> อ่าเขาบอกว่าตอนนี้นะครับชาวบ้านจะเรียกเป็นภาษาท้องถิ่นว่าขำกระเทียมแล้วมีเฉพาะต้นกระเทียมที่สมบูรณ์แก่และแกร่งเท่านั้นโดยจะขึ้นเป็นเม็ดเล็กๆกลางต้นกระเทียมคือตอนหนึ่งต้นกระเทียมมันไม่ได้มีทุกอันนะฮะมันจะอยู่แค่เป็นเม็ดเล็กๆกลางต้นกระเทียมและไอ้ตัวเม็ดเล็กๆนี่แหละฮะมันต่อต้นมันมีแค่อันเดียวมันก็เลยแพงกิโลกรัมละหนึ่งแสนก็คิดดูว่ากี่ต้นจะได้หนึ่งกิโลกรัม
อืม ใช่ เขาบอกหายากด้วยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ากระเทียมหนึ่งตันมีปมกระเทียมแค่หนึ่งกิโลกรัมเท่านั้น
อืม
แล้วผลผลิตปีนี้ก็คาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัมค่ะความต้องการสูงการขายปมกระเทียมก็เลยไม่ต้องถามเลยว่าทำไมมันถึงแพง
ครับ เดี๋ยวให้ดูภาพอีกทีเมื่อสักครู่นี้
กิโลกรัมละ สองหมื่น บาทคุณผู้ชมมีนักธุรกิจด้านสมุนไพรก็เอาราคาเนี่ยมาเสนอให้ขอซื้อเลยแสนบาท
ครับ เขาบอกว่าเมื่อสักครู่นี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลองทานไปหนึ่งเม็ด หนึ่งนาทีออกฤทธิ์ครับ
จริงหรือเปล่า
ใบหน้าเนี่ยแดงกล่ำก็เลยอ่ะมาโชว์เตะปี๊บให้ดูหน่อย
ค่ะอ่ะ เดี๋ยวลองกันนะคะว่าในอนาคตเนี่ยท่านอาจจะมีลูกเอาไว้เลี้ยงเล็กๆสักคนไหม
ครับ อืม เอออ่ะเดี๋ยวใครสนใจไปที่น้ำปาดอุตรดิตถ์นะครับกิโลกรัมละแสนเตรียมเงินไปเยอะหน่อยละกัน